สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้สาวสว่างจะมาแนะนำหรือว่ามาทำอะไรให้ดูเนาะสำหรับการดูแลตัวเองไม่เพียงพอนะคะทุกคนแล้วก็เป็นคนที่แต่งหน้าบ้างอะไรบ้างนะคะ เราก็ต้องชำระขนคิ้วด้วยตัวเอง เพราะว่าไม่อยากจะไปเสียตังค์ให้กับช่างนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราควรรู้ก็คือเรื่องการกันลายขนคิ้วนั่นเองนะคะ แต่ทำไมสาวสว่างถึงเลือกใช้ ใบมีดด้วยตัวเองเพื่อไปเฉือนเหรอไม่ใช่นะคะ สิ่งนี้คือเราทำเองได้เพราะเป็นช่างตัดผมนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ใช้มานานพอสมควรแล้วหูกว่า 20 ปีแล้วนะทุกคนนะที่ยังใช้ใบมีดอยู่ ถือว่ามือยังไม่แข็งพอนะทุกคนนะข้อมือยังอ่อนอยู่นะ เราใช้แปรงสีฟันที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เพื่อช่วย ในเรื่องการปัดนะคะ เพราะว่าแปรงสีฟันจะละเอียดมาก ถ้าเราไม่มีแปรงปัดขนคิ้วนะคะ นี่คือสิ่งที่สาวสว่างได้ทำเนาะก็จะดูว่าอะไรคิ้วเราช่วงไหนที่มันเริ่ม โตขึ้นมานะคะ เริ่มเป็นหยักๆขึ้นมาแล้ว คือช่วงหนึ่งมีการถอนนะคะ แต่ว่าไม่ไหวแล้วถอนแล้วทีนี้มันเป็นรูขุมขนเรากว้างขึ้น เวลาแต่งหน้าความละเอียดมันไม่พอนะคะ มันรู้สึกว่ามันเฮ้ยเกินไปไหม มันตกล่องอะทุกคนต้องบอกงี้เลย แล้วทีนี้ก็เลยเลือกที่มาโกนใช้วิธีการโกนหรือเก็บรายละเอียดด้วยใบมีดโกนเอานะคะทุกคนจะดีมากๆเลย แล้วเป็นคนที่จะไม่โกนขนข้างบนคิ้วนะคะ จะเป็นคนที่เก็บรายละเอียดแค่ขนคิ้วข้างล่างแค่นั้น เพราะอะไรเวลาเราเขียนคิ้วนะคะ ทุกคนจะมีส่วนทรงเป็นของตัวเองนะ เวลาเขียนไปแล้วต้องการแบบไหน สาวสว่างเลือกลุคที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดส่วนใหญ่ก็ธรรมชาติที่ลงโทษแล้ว <laughs> นี่คือข้อมูลอีกหนึ่งอย่างนะคะ นี่คือการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูแล้วเสร็จแล้วล่ะค่ะไว้เจอกันต่อคลิปถัดไป